ลิลิตตะเลงพ่าย เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพิน ห่อนพ้อง สัตราวุธอาริน หรือถูกองเอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้อง ปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทย ทวารัต แหวงเวียงเบียงเสียนสะบัด ตกตาย อุกคลุกพลุกเงยงัด คอคด เสกแห่ เบนบายงายแงนให้ ท่วงท้อง ที่ถอย พลอยพลำเพลียกท่าทัน ในรน บัดราชฟาดแสงพล พายฟ้อน พระเดชพระแสดงดล พระเด็จคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาคน ขาดดาว โดยขวาง อุรารานราวแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบ เท้าดิน เนื้อคอคด ซ้อนซบ สังเวช วายชีวาดสุดสิ้น สู่ฟ้าง สวยสวรรค์